เห็นผิว glow ฉ่ำขนาดนี้แต่ว่าจับไปนี่คือเรียบลื่น matte นะจ๊ะ ทนน้ำทนเหงื่อไม่หมองระหว่างวันใช้อะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ วันนี้เล่นงานผิวแบบป้าจองนะคะ แน่นอนค่ะ step แรกจะต้องเริ่มจากการบำรุงให้ผิวฉ่ำน้ำก่อน ข้ามขั้นตอนนี้ไปโดนตีมือแน่ๆค่ะ ร้อนๆแบบนี้นะคะ แนะนำชิ้นนี้เลยค่ะ Essential Mool Cream Light Mask ชีทมาร์คที่เบาสบายผิวมากๆค่ะ บำรุงผิวให้ฉ่ำน้ำทันทีหลังใช้ ไม่หนืบนะ แล้วก็ใช้ในหน้าร้อนได้สบายเลย ส่วนผสมหลักก็คือ Water Ceramide นะคะ เน้นเติมน้ำให้ผิวค่ะ step ต่อไปนะคะ ขอหยิบชิ้นที่ฮอตที่สุดในตอนนี้ค่ะ จริงๆเขาเพิ่งเปิดตัวไปตอนที่เปิดเคาน์เตอร์ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวอะแต่ว่าโซเอาตลอดนะคะ แล้วก็แบบตอนนี้เป็น rare item อะต้องจองถึงจะซื้อได้นะคะ นั่นคือชิ้นนี้เลยค่ะ Mattifying cica mist balm ชิ้นนี้นะคะเขาจะเป็นไอเทมที่บำรุงแล้วก็ปกป้องผิวค่ะ คือใช้เป็น base คุมมันได้ด้วยนะคะ แล้วก็เหมาะมากกับคนที่แบบระคายเคืองง่าย ผิวแพ้ง่ายนะคะ หรือว่าระคายเคืองจากการใส่หน้ากากอนามัยเป็นเวลานานๆนะคะ แล้วก็มีพวกรอยแดงสิวระคายเคืองคันๆอะไรแบบนี้ค่ะเนี้ยเหมาะมากๆ ซึ่งส่วนผสมของเขานะคะอ่อนโยนปลอดภัยใช้ส่วนผสมจากพืช หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนื้อของเขาจะเป็น balm นะคะ แล้วก็เก๋มากเลย คือเมื่อแตะลงที่ผิวนะคะ จะเย็นสบายมากๆค่ะ แล้วก็เหมือนเราเนี่ยแตะน้ำเย็นๆที่ผิวนะ ช่วยปลอบประโลมได้ดีนะคะ ซึ่งส่วนผสมหลักของเขาเนี่ยจะมีสารสกัดจากต้นเบิร์ชนะคะ แล้วก็ซิก้าค่ะ ที่จะช่วยปลอบประโลมผิวที่ระคายเคืองในจุดที่มีรอยแดงก็ปกปิดได้ดีค่ะ มีส่วนผสมของแป้งคาลาไมน์สีเขียวนะคะ คือจะเคลือบผิวแล้วก็มีรูระบายอากาศด้วยนะ คือช่วยซับน้ำมันได้ดี แล้วก็ระบายอากาศได้นะคะ แล้วก็ช่วยพรางรอยแดงค่ะ ถัดไปนะคะ แล้วก็ลงคุชชั่นต่อได้เลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ ขอหยิบไอเทมที่ Limited Edition แล้วก็น่ารักปุ๊กปิ๊กมากๆของปีนี้นะคะ นั่นคือชิ้นนี้เลยนะคะ จะเป็น Essential Skin Nuder Cushion Light นะคะ เป็นรุ่น Welcome Pink ทู ค่ะในทุกๆปีนะคะ JUNG SAEM MOOL เขาก็จะออกเคส Limited Edition แบบนี้มาให้เราได้สะสมกันค่ะ ปีนี้ก็จะเป็นรุ่น Welcome Pink ทู นะคะ ซึ่งความพิเศษของเขาเนี่ยคือมันคุ้มมากๆค่ะ ในหนึ่งเซตเนี่ยคือได้หมดนี้เลยนะ จะมีแบบคุชชั่นจริงที่แบบอยู่ในตลับเคส Limited แบบนี้นะคะ หนึ่งชิ้นนะคะ และก็ยังมี refill ให้อีก สองชิ้นนะคะแต่ปีที่แล้วนะคะเขามี Limited ชิ้นหนึ่งค่ะที่ออกมาเฉพาะเคสเลยนะคะ เป็นเคสสีแดงแบบดูสปอร์ตสปอร์ตทันสมัยนะคะ ชื่อว่า หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ Record Red Edition ค่ะ วันไหนอยากพกคุชชั่นที่แบบรู้สึกว่าลุคเท่ๆ cool ๆนะคะ ก็เปลี่ยนจากน้องคนนี้นะคะ เป็นเคสสีแดงนะคะ แค่นี้ก็เปลี่ยนอารมณ์แล้วค่ะ สำหรับคุชชั่นรุ่น Essential Skin Nuder นะคะ รุ่นนี้เขาจะปกปิดระดับกลางๆนะคะ ให้ผิวเนี่ยดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็มีความแบบ glow มีความฉ่ำน้ำนะคะ ส่วนในจุดที่กังวลเนี่ยก็แนะนำให้ใช้คอนซีลเลอร์แตะเพิ่มเติมค่ะอันนี้ขอแนะนำเสริมนิดนึงนะว่าแปรงจากป้าจองคือดีมากนะคะ คุ้มราคามากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแปรงคอนซีลเลอร์หรือว่าแปรงรองพื้นคือพลาดไม่ได้จริงๆ คือแท่งหนึ่งเนี่ยราคาไม่ได้แพงมากนะคะ หรือว่าจะซื้อแบบเซ็ตก็คุ้มมากค่ะ เพราะว่าได้เป็นกระเป๋าเลยค่ะ ในส่วนของแก้มนะคะ ถ้าไม่อยากใช้คอนซีลเลอร์นะคะ ก็แนะนำให้ใช้แปรงรองพื้นนะคะ แตะเนื้อคุชชั่นนะคะ จากนั้นนี่ก็กดเบาๆที่ผิว ก็จะได้รับการปกปิดที่มากกว่าการใช้พัฟคุชชั่นค่ะ ตอนนี้ที่เรา layer skin กันนะคะ เราเริ่มด้วยความ matte ก่อนเลยนะคะ จากตัว Mattifying Cica Mist Balm ตัวนี้นะคะ เป็นชั้นแรก คือเขาเนี่ยจะช่วยดูดซับความมันส่วนเกินนะคะ แล้วก็พรางพวกรอยแดงต่างๆนะคะ ถัดไปอีกหนึ่ง layer ก็คือคุชชั่นตะกี้นั่นเองนะคะ คือจะเติมน้ำให้ผิวดูแบบผิวแบบ glow glow ฉ่ำน้ำนะคะ แต่ว่าถ้ามีแค่สองชั้นนะ โดยปกติที่แบบนะ ผิวสาวเกาหลีเนาะฉ่ำๆ เมืองไทยไม่รอดนะคะ เราก็ต้องตบทับด้วยแป้งโกงผิวค่ะ คือสามสูตรเนี้ยปังสุดๆแล้วค่ะทุกคน ซึ่งป้าจองเนี่ยเขาออกแป้งโกงผิวสูตรใหม่มาค่ะทุกคน คือสูตรเดิมเนี่ยก็ love อยู่แล้วนะรุ่น Clear Light นะคะ แต่ว่าสูตรใหม่เนี่ยค่ะ Satin Nude เนื้อแป้งรุ่นใหม่นี้นะคะ เขาจะมี pearl satin เนื้อละเอียดนะคะ เล่นแสงได้ดีเพิ่มเข้ามาค่ะ บริเวณกรอบหน้าเนี่ยปังก็จะใช้แป้งรุ่นธรรมดาก่อนนะ ก็คือเป็นรุ่น Clear Light นะคะ ปัดเบาๆบริเวณ T-zone หน้าแก้มนะคะ แล้วจากนั้นเนี่ยเราจะใช้รุ่นซาตินปัดเพื่อเน้นความ glow ให้กับผิวค่ะ Finish ผิวที่ได้คือประมาณนี้เลยค่ะ คือผิวเนี่ยดู glow ดูอิ่มน้ำ ดูแบบเล่นแสงเนาะ แต่จับไปนี่คือเรียบลื่นนะคะ ท้าแดดท้าเหงื่อท้าความมันได้เลยนะคะ แล้วก็ไม่ drop ระหว่างวันด้วยค่ะ ใครที่ยังไม่ได้ไปลอง สาม ชิ้นออกใหม่สุดปังอันนี้นะคะ ต้องรีบไปลองค่ะ เพราะว่าเขาโซเอาเก่งแล้วก็โปรแน่นมากจริงๆค่ะ โอเค คลิปนี้นะคะ หวังว่าจะถูกใจกันแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ